ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษตรงหน้า ยกอกอึ๊บ
พันโทพิชชาติลูกเพชรโยธินผู้รับผู้คุมทักษิณสัมพันธ์หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขครับ
ขวา
พนมมือ สวมหมวก
เพื่อนนายทหารนายสิบและพลอาสาที่รักทุกนาย ผมรู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสมาตรวจเยี่ยมชุดควบคุมทักษิณสัมพันธ์และชุดควบคุมห้าสิบสามในวันนี้ และขอขอบคุณที่ได้จัดให้มีการบรรยายสรุป การปฏิบัติงานของหน่วยให้กับคณะ ได้รับทราบถึงการปฏิบัติภารกิจ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กำลังพลต้องตื่นตัวตลอดเวลา ผลทบทวนและศึกษากลยุทธ์ของผู้ก่อเหตุรุนแรงอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดการสูญเสียทางด้านยุทธการ ต้องศึกษาบทเรียนการรบ นอกจากนี้ต้องเรียนรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์มาก่อน อย่างไรก็ตามผมขอให้พวกเราปฏิบัติภารกิจด้วยความเข้มแข็งมีวินัย มีจิตใจที่กล้าหาญและต้องมาระวังหมั่นสังเกตสภาพแวดล้อม และสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้น อย่าไว้วางใจต่อสถานการณ์และที่สำคัญที่สุดอย่าประมาทโดยเด็ดขาด
หน้าหยุด ยก